ก็สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Crab Game พวกเราโอ้ยโอ้โหเป็นเกมสไตล์ Squid Game นะครับผมอ๋อ อาหาจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับแล้ว
Bro, we die already.
Monkey
แมงกี
Son Sanuk.
้
และ lion.
อาโชกโกโลโกเลง
I didn't think the I didn't think the die.
โกโลโกโลโกเลง ปั่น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 ครับผมพวกเรามาเกมเริ่มแล้วโอ้ยกระโดดก่อนไอ้ชุบชุบโอ้ยเจ๊เจ๊ป้าละเฮ้ย ชุบ เฮ้ยชุบรอแล้วล่ะ
Even.
ฮัลโหล ฝรั่งงงๆกับพวกเรา มากันต่อนี่คืออะไรเกมนี้
Oh oh.
Oh yeah, I think we
Eh, shut up lah, noisy man.
GG, bro.
อาชุกก็เรามากระโตมาแล้วมาละเตง
GG, bro. Brother, don't push lah. Don't push.
อาชุมันก็โก้ก็โก้อุนจีอุนจี
Don't push, don't push.
Malay die, Malay die, Malay die, Malay die.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่คืออะไรอ้อยอุ้ยเกือบแล้วฉันเกือบแล้วโอ้ยดีนะฉันรอดฮัลโหล อ่ะฮะตรงนี้ล่ะฮะ ไอ้ผักดิผักตบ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 ไม่ใช่ผักตบ ตบ ฉันตบตายเลยล่ะเฮ้ยไอ้ตบมันอาจจะเกยโอ้ยทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอตบดิตบดิตบดิงานนี้ไม่ตบเฮ้ยแล้วตรงนี้ละ ตบตบมัน
Malay die, Malay die, Malay die, Malay die.
ตบแล้วตบแล้วฮัลโหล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  อาจจะกระตะกองกระจะกระตะกระเตง โอ้ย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 เฮ้ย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 ดูเงาให้ดีพวกเราตอนนี้ต้องดูเงาดูเงาก่อนเฮ้ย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 ใช่ไอ้จักกาฮ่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 า อาจจะเกยเลย จะเกยอีกแล้ว ยังไงยังไงเฮ้ยแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รอแล้วละรอแล้วละรอแล้วละแน่นอนเราต้องรอดพวกเราแล้วยังไงอันนี้ไอ้ย่ารอละ
Oh shit.
ไอ้ชมมันเกิดโกงอาจจะก็ดักมาเตงมังกี้มังกี้เจ๊กเจ๊ก มีปั่นมีปั่น มาเกี้เจ๊กเจ๊ก เฉยเ ฮ้ยเฮ้ย
Rioting some more.
อันนี้คือเขาให้
I radio guys.
Oh oh.
ทำอะไร มังกี้เจ๊กเจ๊ก
Please no killing.
Who talking?
Monkey leh, brother.
Who doing rioting?
มังกี้เจ๊กเจ๊ก
Hi Lambo.
เอาให้ทำอะไรเนี่ยพวกเรา
What
Hey, brother, choose, choose, choose.
โอ้มันมีมีดนี่นะ เฮ้ยชึบ
Oh, you
มันมีปืนนะเฮ้ยอุ้ย อุ้ย
slap out your ass.
แม่งโคตรแสบเลยมันมีปืน เอาไงดีอันนี้เราต้องหลบอย่างเดียวป่ะ เอาละเอาละมังกี้เจ๊กเจ๊กเฮ้เฮ้
Shut the fuck up!
แล้วก็กก กระตากกระตากชิคเก้น มีปั่น ทางไหนวะเนี่ยคือถ้าเราไม่ไปหาเรื่องก็คงจะรอดหรือเปล่า หรือว่าเราต้องฆ่าคนไม่ต้องฆ่านะพวกเราเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยหลบดีๆเราต้องหลบตรงนี้ล่ะแอบอย่างเดียว งานนี้แอบอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรฉันว่าดีสุดเอาตัวรอดดีกว่าพวกเรา27 วิอ่าฮะเหมือนว่าเราจะรอดนะอันเนี้ยไม่น่าจะยากเฮ้ยปีนได้วะมันฆ่ากันเว้ยมันฆ่ากันเฮ้ยไอ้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 มาละอ่าฮะอ่าอ่าอ่า
Shut the fuck up lah!
เฮ้ยไปต้นรอดแล้ว
อย่างปั่นเลยโอ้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 ยมันไรขาฉัน มาอาจจะก็จะก็จะก็
Hey, down lah, who dies?
แล้ว อย่างปั่น เกมนี้อะไรเนี่ยโอ้เกมนี้ทำอะไรเนี่ย
Screaming earlier, who is the one screaming
เกมนี้มันเหมือนกันเนี่ย
The sonsanuk 1 2 3 3 3.
1 2 3 4 5 I love you.
Follow green, follow green, green Malay, follow green.
Don't kill green, No, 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 I not Malay, bro. Bro, green, green, green.
No, I know, I don't know, I don't know, I don't know.
Everybody choose one green and follow, choose one green and follow.
สีแดงเราสีแดงเฮ้ยสีแดงก็สีนำโชคเราอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไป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 อาจจะเกยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปดิไปดิไปดิสีแดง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 สู้สู้อ่าฮะ red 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 red
Hey, everybody see one green and follow.
ไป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  red แล้วแหละลาลาลาอ่าฮะ red มันต้องมี red แล้วล่ะงานนี้เฮ้ยชึบเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
Hey guys, nobody following the green, follow the green.
วิ่ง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 พี่ตูน วิ่งพี่ตูนก็มาอ่าฮะลูดลูดลูดแพงไปด้วยโอเคโอเคโอเค red แล้วล่ะ red แล้วล่ะงานนี้ red มันต้องมี red แล้วแหละพวกเราฮัลโหลฮัลโหล monkey จะเกียก chicken กระตากกระตาก
Go away lah, red.
เดี๋ยวไอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
GG lah, brother, GG.
โอ้แดงแพ้พวกเราโอ้โห เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันเลยโอ้โหอย่างมันเลยพวกเรา <laughs> มันต้องปั่นนะล่ะ <laughs> มาต่อพวกเรา เตรียมรอสวัสดีครับวัยรุ่นประเทศไทยอยู่ไหมฮัลโหล วัยรุ่นประเทศไทยอยู่ไหม
สวัสดีวัยรุ่นคนแก่แล้วก็เด็กเลยนะครับผู้หญิงท้องก็สวัสดีด้วยครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่นประเทศไทย
ผมอะไรไม่จะเราครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ยังปั่นยังปั่น ไปชมกันเลยครับพวกเราเข้าไปเลยดีกว่าเย้
ไปเลย
ว่าห้องนี้นะครับผมจะเป็นคนไทยเยอะนะครับผมโอเคมาเลย หวัดดีครับวัยรุ่นประเทศอินเดีย พร้อมแล้วไป เกมนี้อีกแล้วง่ายเลย
โลโลโล
ว้าว้าอาอาอา
อย่าพากันขอร้องอย่า
เฮ้ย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 อะไรอะไร
แปดใช่ไหม
อะไร
อย่า
อย่าอย่าอย่า อย่าช้า
โอเคอย่าโอเค
โอเคโอเค let's go อย่าโอเคโอเค
โอเคเราเป็นเพื่อนกันโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ด่านนี้ค่อยทำอะไร
ผม FC อ่ะ
ด่านนี้เขาอยู่นิ่งๆ
เบอร์15นี่ผม FC มากเลยนะ
ด่านนี้เขาให้เหินเวหาฮัลโหล เหินเวหากุ๊กกุ๊กอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือ
ขอให้แย่งมงกุฎกันไอ้ทึม ไปละฉันได้มงกุฎแล้วล่ะไปแล้วล่ะหนีกันก่อนแล้วพวกเรา เฮ้ยรอฉันด้วยฮัลโหลอุ้ยมันแย่งฉันไปแล้วไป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 เร็วเร็วพวกเราเร็ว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 ไอ้มานี่เอามานี่มานี่ไปละได้แล้วก็หนีอาจจะเกยได้แล้วก็หนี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 แล้วล่ะอาจจะเกยหนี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 โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันชิ่งเหรอเฮ้ยมันตบหลังฉันฮัลโหลมงกุฎของฉันฮัลโหล
หวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่น
มงกุฎของฉันมงกุฎของฉัน นี่ละมงกุฎอุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เพื่อน
ฮัลโหล วันนี้วัยรุ่นประเทศอินเดีย เฮ้ยทำไมนี่มันไม่ได้วะเร็ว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 เฮ้ยไอ้นี่ละไอ้ตัวนี้ละดันละขอบใจไปละไปละละอุ้ย อะไรอ่ะฮัลโหล อ้าวฉันเกิดอะไรขึ้น
เอาดิ
งงเลยฮัลโหล งงเลยตายได้ไงเนี่ยงงเลยฉันงงไปหมดแล้วฮัลโหล ไม่เป็นไรรอบหน้าครับผม
ข้าวเหนียวนี้ข้าวเหนียวนี้ให้
จุก ยูฮูยูฮู เซิร์งเลยแหละ
นี่มันเปิดเพลง EDM มัน
ยูฮูจุก เซิร์งเลยล่ะ ไอเซิร์งวะเนี่ย มีเซิร์งด้วยงงเลยพวกเราโอ้โหมาถึงมีพินเลย เซิร์งมาก่อนแหละ
ไอ้จ่าไอ้จ่า
ไอเซิร์งเนี่ยฮัลโหล มีเซิร์งเฉยเลย ไปดิรอเลยอ่ะไปเลยเย้ จับบ้าจับบ้าจับบ้า จิ้มข้าวเหนียวจิ้มข้าวเหนียวโป้งโป้งชึง ยังปั่นเลยพวกเราโอ้โหดูดิ มีเซิร์งด้วย
มันคิว
<laughs> อย่างงาเลย
เฮ้ยทีมตบคนอื่นนะมึงเห็นป่ะ
โอ้
ต้องเอาตบคนอื่นนะมาดิเฮ้ยสวยโอ้โหโคตรโหด 13 ของจริง
โห ยังไงยังไง ยังไงไปดิไปดิไปดิโอ้โหวัยรุ่นผู้กล้าวัยรุ่นมังกี้ไปดิ ยังไงยังไงครับผม ไปไปไปพวกเราให้
อยาก
วัยรุ่นมังกี้อ่าฮะอ่าฮะวัยรุ่นมังกี้
อ้าวหิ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 วแชมป์หิวแชมป์เอา
อ่าฮะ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 หิวแชมป์ก็มา
ไปดิสัตว์ไป
ไปดิไปดิไปดิ เฮ้ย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 
กู
ยังไงยังไง ชึบ อ่ะชึบอ่ะชึบอ่ะชึบอ่ะแชมป์มาแชมป์มาแชมป์ไปดิไปดิใช้คนสุดท้ายไปเลยเพื่อน โอเค เฮ้ยชึบ โอเค เฮ้ยชึบโอเค เฮ้ยชึบ โอเคเฮ้ยชึบโอเค เฮ้ยชึบโอ้โห ฉันเสือกตายฮัลโหล ยังไม่เลิกเซิร์งอีก โอ้ห้องนี้ สุดจริงห้องนี้เซิร์งเลย ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมพี่จะกลับมาแก้มือพี่ขอไปฝึกฝนก่อนวันนี้พี่ไม่ได้ฝึกอะไรเลยโหลดแล้วก็เล่นเลยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเย้